นมัสการครับหลวงพี่
เจริญพรโยม
รู้มาว่าหลวงพี่เป็นพระใหม่เขาบอกว่าทำบุญกับพระใหม่เนี่ยได้บุญเยอะ ยิ่งหลวงพี่ปกป้องหลวงพ่อศิลาอ่องด้วยเนี่ยยิ่งนับถือใหญ่เลยครับ
ไม่เป็นไรโยม ไม่เป็นไรโยมมันเป็นเรื่องบังเอิญน่ะ
กล่องหลวงพี่มาบวกเป็นพระนี่หลวงพี่ทำอะไรมาก่อนครับ
อ๋อหลวงพี่ก็เป็นนาคนะโยม
หลวงพี่เนี่ยตลกนะครับ
โยมรู้ได้ไงเนี่ยก่อนบวชอาตมาเป็นตลกมาจริงๆ
อ้าว
อ๋อแหละ หลวงพี่ครับพวกผมสี่คนเนี่ยอยากเล่นตลก หลวงพี่ช่วยสอนพวกผมสี่คนได้ไหมครับ
ระดับโยมแล้วไม่ต้องสอนหรอกเห็นหน้าก็ตลกแล้ว แต่งตัวกันขนาดนี้สมัยหลวงพี่เล่นตลกนะเขาเรียกว่าตลกลงชุดเลยอย่างเงี้ย ที่เห็นชุดก็ฮาแล้วไม่ต้องเล่น แต่เอาถ้าโยมอยากจะเรียนรู้เดี๋ยวอาตมาสอนให้มุกหนึ่งก็ได้เล่นที่ไหนฮาที่นั่นเอาอย่างนี้เดี๋ยวหลวงพี่พูดอะไรโยมตอบมาว่าฉันน่ะสิฉันน่ะสินะ เดี๋ยวลองดูนะ ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากขี่รถทัวร์
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากตัวเลี่ยมทอง
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากเป็นม้า
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ ไม่ฟังให้ดีก่อน
เป็นยังไงฮาไหม ฮากันหลายยกเลยไม่
เอาเป็นว่าหลวงพี่ครับวันนี้แค่นุ้ง
แค่นี้ แหมเรียนรู้เร็วนะโยมเรียนรู้มุกตลกกันเร็วจริง
ไปกันดีกว่า ลาแล้วครับหลวงพ่อ
หลวงพี่ เอ๊ะเป็นอะไรพูดไม่ถอกไม่ถูก
เล่นกันไม่เลิกจริง
ลาแล้วครับ
เจริญพร
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
เร็วมากครับ